ตอนนี้นะคะเราจะไปยิงธนูนะคะ นัดกันไว้ที่สี่
ใช
สี่โมงนะคะ
่
ตอนนี้อยู่ที่ลาดพร้าวนะคะอยู่แถวลาดพร้าวนะคะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ครับ ตอนสี่โมงนะคะเลิกห้าโมงนะคะ เยี่ยมไหม
ไปดูกันเลย
พร้อมไหมไปดูกันเลยค่ะ เราจะเรียนทั้งครอบครัวนะคะพ่อแม่หนูแล้วก็โน้ตค่ะโอเค
พอแล้ว
ไปดูกันเลยถึงแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่า Tree in Town
แม่ผูกเชือกเท้าให้หนูด้วย
คนเพียบเลย
รองเท้าหนูผูกเอ็มก็ชอบผูก
เดี๋ยวจะมีครูสอนด้วย
นี่เธอต้องใส่ ใส่ครับเราก็มาถึง Tree in Town ครับ แปลว่าต้นไม้ในเมืองนะครับ
โอเคค่ะ ไป
มาไปกัน
ลุย เราให้มาก่อนกี่นาทีนะครับ
สิบห้าแต่เกินเกินประมาณสัก
อืม
หกนาทีละไม่ไม่เป็นไร
อืมไป อ่ะ เดี๋ยวแม่มัดผมให้พี่ชามก่อนนะคะ ตอนนี้ผมยุ่งมากค่ะ
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight.
มันตัวที
I've been thinking how long.
สวนสัตว์นี่ไง
เธอถนัด
There's a reason for my feelings.
เธอถนัดซ้ายแต่ว่าใส่ความ
แพะเหรอ
There's a reason why I'm healing.
แกะ
Yeah,
มันอยู่ที่ความถนัดของดวงตา
I feel higher than the ceiling.
อ๋อดวงตาใช่ไหม
อ๋อ
ไม่เกี่ยว
All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep,
น้องผู้หญิงมาน้องชามเร็ว
เอาชามิ่งเร็ว
asleep.
ใส่
Every night I fall deep,
ไปเร็ว
ค่ะ
fall deep,
นี่ชามมิ่งเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ชามข้าวอาหารไปไหน
ชามข้าว อันนี้ชื่อ ชื่อกระชอนนะ
Every night I fall deep, fall deep,
หรือว่าแบบ
love.
ตั้งชื่อคล้องๆกันชามมิ่งกับชามข้าว
ชามข้าว
Wait a minute, wait a minute. Don't you leave me before I get to kissing. Wait a minute, I don't wanna be without you.
นี่มันเดินมาด้วยเนี่ย
Yeah, wait a minute, wait a minute.
ไม่ทันค่ะ
Let you go before I kiss you. Wait a minute, I just need a minute or two.
ได้ไหมได้แล้วนี่คือสั่ง
I should catch up on my reading. I should catch up on my eating. But it's hard to keep my thoughts straight with you all up in my face. Gotta get you out my mind. But why should I when you're all I like? Yeah, I feel higher than a mountain, all because of you. You and I were so sweet, so sweet.
โอเคต่อเยี่ยมมาก
Talking till we asleep, asleep.
ซ้าย อ่า
Every night I fall deep, fall deep in love.
ถ้าสมมติไม่มั่นใจ ห้ามเอาลงแบบเมื่อกี้นะ ให้เราคว่ำ
'Cause you really get me, get me,
เยี่ยมมาก
make me.
ต่อนะ อย่าเข้าไปนะ
ไม่เข้าแล้ว ทำไมของพ่อไกลจังอ่ะ
โอ้โห
เหมือนเมื่อกี้พ่อทำผิดเนี่ยเพราะว่าพ่อง้างแล้วพ่อไปปล่อย
ปล่อยอะไร
เขาห้ามปล่อยง้างแล้ว
โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะหนูยิงเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนแม่นี้ยังยิงไม่เสร็จ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าพ่อกับแม่จะยิงได้หรือเปล่า เราจะมาดูกับพ่อก่อนเลย พ่อ พ่อตัวสูง เข้าไหม เข้าไหมนะ อุ้ยพ่อสีเหลืองเลยเหรอ อุ้ยพ่อสีเหลืองเลยอะ เป็นแค่สีเหลือง ไม่ใช่ ก็แค่สีแดงไหนแม่บ้าง
ดูดูดูโอ้โหหลุดหลุดหลุด
แม่ยิงเลยหนึ่งสองสาม
นี่เกือบ
อุ้ยเกือบสีแดง เกือบสีแดง
ไม่ได้
เกือบสีแดง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
น้ำเงินกับ แดง ดูพ่อ จะมาดูพ่อ หนึ่ง
กิ้งอ่ะ สีเหลืองตลอดอ่ะอุ้ย
สอง สาม
สีฟ้า
อุ้ย นี่สีฟ้า
ดูผมผมดิผมผมสีฟ้าแบบรัว
โอเคงั้น เดี๋ยวเรารอให้พ่อกับแม่
ๆ โอโลสีขาว
ยิงเสร็จก่อน เราไปดูแพะกัน
เอาเร็ว
ไปดูแพะกันตอนนี้ม้ามันยืนออกมาข้างนอกแล้ว
อ่าดูดิโชว์ โชว์ฝีมือหน่อย
<laughs> ไม่โดนสีเหลืองเลยค่ะ
<laughs>
โดนแต่สี ที่เรายิงเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกัน
I've been slipping through the long night.
ดูค่ะมี นกค่ะอันดับแรกเลยค่ะนก
I've been shining in the sunlight.
นกสีขาวนะคะ ต่อไปก็เป็นแพะค่ะกินข้าวเลย
I've been thinking how I'm alright.
นะคะ มีลูกด้วยค่ะสองตัว
น่า รัก
There's a reason for my feelings.
ก็มีแพะตรงนั้นค่ะแพะหัวสีน้ำตาลนะคะ
There's a reason
เฮ้ย
อุ้ย
why I'm healing.
เฮ้ยมันหมาขู่หมาขู่
Yeah,
มา
I feel higher than the ceiling.
มา นี่ไงมีอาหารแล้ว
All because of you.
เดี๋ยวซื้ออาหารอ่ะหนูซื้ออาหาร ไป
You and I were so sweet, so sweet. Talk until we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love.
มันขู่ นะคะดูม้าค่ะดูม้า
Yeah. 'Cause you really get me,
อืม ม้า
get me. Make me fall to my knees,
แล้วก็มีแมวอยู่ใน กรงด้วย <laughs> แมว
my knees. Every night I fall deep, fall deep in love.
แมวอยากอยู่ในกรง น้องม้า
Yeah. Wait a minute, wait a minute. Don't you leave me before I get to kiss you.
มีนก อยู่บนหลังคาด้วย
Wait a minute, I don't wanna be without you.
นี่ ที่ยิงปืน
Yeah, wait a minute, wait a minute. I can't let you go before I kiss you.
นี่มา
Wait a minute, I just need a minute or two. I should catch up on my reading.
น้องเล็ก
I should catch up on my eating. Yeah, but it's hard to keep my thoughts straight.
พ่อนุตะเอาให้มันอะ
With you all up in my face. Try to get you out my mind, but why should I when you're all I really like?
เอ้ยเอ้ยเอ้ย จามใส่
Yeah, I feel higher than a mountain,
งั้นเทเลยดีกว่าไหมเทดีกว่าไหม
all because of you.
อืมเอาให้มันสิ ใกล้ๆเดี๋ยว
You and I were so sweet, so sweet. Talk until we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall
พอแล้ว
จับ
deep in love. Yeah.
อืม
'Cause you really get me,
อ่า
get me. Make me fall to my knees, my knees.
หย่อย ไหมหย่อยไหม
Every night I fall deep, fall deep in love.
<laughs> เอาให้มันดีๆสิตรงๆเออ
Wait a minute,
ดูฟัน
wait a
น้อง
อ่ะ
minute.
สนใจแต่ อาหาร อ่ะ
Don't you leave me before I get to kiss you.
เอา
Wait
มันง่วงอยู่
กินไหมลูก กินไหมลูก เสร็จแล้ว
อ่ะ เอาไปกล้วย กล้วยไปให้ม้าได้ลูก มันหลับอยู่ลูก
นั่นไงมันกินเห็นปะล่ะ ลูกแม่
ไม่ต้องปอกเปลือก
ไม่ต้องเอาให้ได้เลย มา
มามา
ไป มันเห็นแมว เอ้ย มันเห็นอาหารดิ มันอยากกินเร็ว ไม่ต้องกลัว อื
แม่ดูมา
ม อ่ะ ให้มันดิ ให้มัน
พอเลยเออนั่นแหละดีดีดี
อ่าอ่าอ่าพอมันได้
เอาอีกคำเอาอีกคำ
อุ้ยอุ้ยเออ
เออ โอ้ยใจเย็นลูกอย่าอย่าดึงขวดสิลูก ดูอย่าดึงขวดแม่แม่ถ้าเกิดหมดหนูขออีกได้ไหม
อืม อืม
สนุกอะ แม่สั่งเพิ่มได้ปะถ้า โอ้โหแม่ดูดิ
อืม
ให้คนมาป้อนนม
ที่มันแตกแม่
อืม
เอ้าทำไมไม่กินกันล่ะฮะ เนี่ยฮะ
นะแม่
นั่นเห็นไหมแม่กินแม่เป็นตัว
มาหิวแล้วมาหิวแล้วมา
ลูกลองกินสิลูกว้ายอย่ามาเลียมือพี่ทำไม
แม่มาหิวแล้ว
อืม
แม่ตัวตัวเล็ก ตัวเล็กนะคะ ออกมากันทำไม
ออกมากันเต็มเลย
แหกกรงออกมา แหกกรงออกมา หืมทำไมตัวนี้นิ่งนะเนี่ยหืมหืม
มาเร็ว
เมื่อกี้นะคะเราไปกินร้าน เออ เออไปจู้มานะคะ นี่นะคะเรากินเสร็จแล้วนะคะเราอิ่มท้องแล้วเราขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้เอ้ย ก่อนปิดคลิปลืมไปค่ะว่าเราเราไปซื้อร้านนี้มานะคะรสชาติเหมือนร้านร้านเป็นรูโดนัทเลยนะคะนี่ค่ะคือความแตกต่างนะคะก็คือ
มันมีคนกัดแล้วอ่ะ
อันเนี้ยเขาจะ
อืม
อันนี้เขาจะแบบว่า โรยไอซิ่งมาให้ทั่วนะคะแต่ร้านเป็นรูจะโรยแค่หน้า อันนี้คือไม่ได้ชมใครนะคะแต่แค่จะมาบอกค่ะว่าความแตกต่างคือเป็นยัง
ยี่ห้อนี้
อันยี่ห้อนี้นะคะเออยี่ห้ออะไรนะ <laughs> นี่นะคะ นี่ค่ะเนื้อเขาเนี่ยรูจะรูใหญ่กว่าเยอะเลย แล้วก็
โอ้ไหนอ่ะ
เนื้อนะคะ เนื้อเขาเนี่ยจะแข็งกว่าแต่ถ้าเกิดเราเอาไปอุ่นเนี่ยก็จะอร่อยขึ้นค่ะโอเคค่ะตอนนี้เรา
เดี๋ยว
แล้วก็จะไม่บอกว่า
เฮ้ย ถ้าเกิดว่าแม่ให้มายิงธนูอีกจะมาป่ะ
มาแน่นอนค่ะ
โอเค
มาเพราะว่าอยากให้อาหารสัตว์
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่
เนี่ยฉันนี่มาค่ะ
หนู
ตอนนี้นะคะ
หนูเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมีไป ไปที่เชียงใหม่กันด้วยนะคะไปปีใหม่ค่ะโอเคค่ะขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ